Eins Podcast, weil wir Deutschland lieben.
เยอรมนีที่รัก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ EINS Podcast วันนี้เราอยู่กันเป็น EP ที่ 3 แล้ว หลายคนอาจจะมองหาตีอยู่ใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้คุณครูมาคนเดียว ก็จะต้องบอกว่าเนื่องด้วยเรื่องราวในวันนี้ที่เราหยิบยกมาคุยกับทุกคนนั้น กลับมาเป็นเรื่องราวในส่วนของครูดาวล้วนๆเต็มๆ อาติก็เลยบอกว่างั้นเธอก็ไปคุยคนเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะนำมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้เนี่ยนะคะ ครูเนี่ยเคยคุยแทรกไว้ตามไลฟ์ต่างๆมากมายแล้ว แต่วันนี้จะเรียกได้ว่ารวมเรื่องทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นเรื่องเดียวและแชร์ให้ทุกคนฟังหลายคนฟังเรื่องราวของอาตีไป รู้สึกว่าทำไมอาตีต้องผ่านอุปสรรค หรือมีเรื่องราวที่ให้ต้องต่อสู้ในการใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมนีเยอะจังเลย แล้วทำไมครูดาวถึงดูชิลและสบาย จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ ชีวิตครูเนี่ยแหละ อุดมไปด้วยดราม่าไม่น้อยเลยทีเดียว เริ่มต้นจากการที่ครูเนี่ยได้ทุนมาเรียนต่อ ซึ่งหลายคนบอกว่าได้ทุนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดีและก็สบายแล้ว เพราะว่ามีทุนรองรับไม่ต้องมาเป็นกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งนั่นก็จะต้องขอบอกทุกคนว่ามันก็ถูกต้อง แต่ว่าตอนที่ครูมาเรียนต่อเนี่ยนะคะ ตอนที่ได้ทุนเนี่ยอายุเนี่ยก็ประมาณ 28 เนาะกำลังจะ 29 แล้ว เรียกได้ว่าก็จริงๆแล้วก็แอบช้าไปนิดๆนิดๆนะในความรู้สึกของเราในการที่จะมาเรียนต่อแล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาคือก่อนหน้าที่จะมาเรียนต่อสักประมาณครึ่งปียังไม่เต็มปีเนี่ยนะคะ ไม่มีความคิดว่าจะมาเรียนต่อแล้วเหมือนกับถอดใจไปแล้วคิดว่ามาจนป่านนี้ละคงไม่มีทุนหรอกหรือคงไม่มีโอกาสได้มาเรียนต่อซึ่งตอนนั้นต้องบอกทุกคนว่าที่ประเทศไทยเนี่ยสร้างหนี้คือซื้อคอนโดผ่อนคอนโด1ห้องนะคะแล้วก็ซื้อรถใหม่นะออกรถป้ายแดงมาเนี่ยได้ยังไม่ถึงครึ่งปีแล้วจู่ๆการตัดสินใจหรือโอกาสในการมาเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยก็ก้าวเข้ามาเป็นเหตุให้ครูเนี่ยต้องประกาศขายคอนโดตอนแรกประกาศเช่าและขายก็คิดว่าคงขายไม่ได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะก็มีคนมาเช่าปรากฏว่าพอทำสัญญาเช่าเสร็จมีคนมาซื้อก็ต้องแบกหน้าไปคุยกับผู้เช่าว่าขอโทษเถอะนะขออภัยจริงๆให้เช่าไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเลือกได้เนี่ยฉันอยากจะขายไปมากกว่ามันก็จะได้หมดภาระใช่ไหมคะไม่ต้องดูแลแล้วก็ไม่ต้องผ่อนต่อหรือว่าไม่ต้องคอยดำเนินเรื่องต่างๆถ้าผู้เช่าย้ายออกหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เลยตัดสินใจขายไปส่วน รถเพิ่งซื้อออกมาป้ายแดงอย่างที่บอกไปว่า 6 เดือน 7 เดือนยังไม่ถึงเลย ก็ต้องขายแล้วแน่นอนว่าคอนโดยังพอจะมีกำไรบ้างเล็กน้อย แต่ในส่วนของรถเนี่ยขาดทุนแน่นอน แต่ว่าก็โชคดีที่ขายได้ค่อนข้างราคาดี แล้วก็ได้คุยกับผู้ซื้อ ผู้ซื้อก็แหมเห็นว่าอ๋อได้ทุนจะไปเรียนต่อเป็นเหตุผลในการขายรถที่น่าเชื่อถือเขาก็เลยซื้อไปโดยที่ให้ราคาค่อนข้างดี แต่แม้กระนั้นเราก็ต้องบอกว่าการสร้างภาระไว้ตรงนี้แล้วก็การตัดสินใจตรงนี้มันก็ค่อนข้างสร้างความฉุกละหุกแล้วก็ความเจ็บปวดให้เราเหมือนกันคราวนี้ปัญหามันอยู่ที่หรือความท้าทายในการมาเรียนต่อของครูเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่ว่าครูเคยพูดกับคุณไปแล้วเนาะใน EP ก่อนหน้าว่าในตอนที่เป็นครูนะคะทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็หาเงินได้เยอะพอสมควร แต่เราก็ใช้เยอะเนาะอาจจะไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการเงินมากนักด้วยอายุด้วยสถานะหรือสถานการณ์หลายๆอย่างในตอนนั้นทำให้เป็นเหตุว่าพอลาออกมาจะมาเรียนต่อขายทรัพย์สินทุกอย่างรวมกันแล้วเนี่ยนะคะ มีเงินสำรองเพื่อที่จะส่งเสียให้ทางครอบครัวของครูเนี่ยประมาณ5เดือนจำได้คือพอสำหรับ5เดือนเท่านั้น อาจจะต้องบอกทุกคนว่าพอครูเริ่มทำงานเนี่ยนะคะครูก็ขึ้นมาเป็นเหมือนกับหัวหน้าครอบครัวเสาหลักของครอบครัวก็จะต้องมีคุณตาคุณยายคุณแม่ที่ครูต้องดูแลทุกคนก็ไม่ได้ทำงานแล้วเนาะครูก็ทำงานดูแลทุกคนอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นความสมัครใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราบอกว่าเราได้ทุนเราจะไปเรียนต่อสำหรับครูครูมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราดูแลเขาไปแล้วหลายปีแล้วพอเราจะไปเรียนต่อแล้วเราไม่ดูแลเขาต่อเนี่ยที่บ้านจะทำอย่างไรแล้วอยู่ดีๆแม่ซึ่งไม่ได้ทำงานแล้วจะต้องลุกขึ้นมาทำงานอีกหรอหรือตายายนะคะที่อายุมากแล้วจะกลับมาทำงานซึ่งตรงนี้มันเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้สำหรับครูคือครูก็เลยมาเรียนต่อด้วยความเข้าใจว่าเราต้องมีภาระตรงนี้หรือเราต้องมีหน้าที่ตรงนี้ที่จะต้องดูแลครอบครัวและที่บ้านต่อไป พอเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าใน1เดือนเราต้องส่งค่าใช้จ่ายให้ที่บ้านเนี่ยประมาณนะคะ 20,000 เนาะเราก็วางแผนเอาไว้เพราะฉะนั้นทุกคนคำนวณปิ้งปังปิ้งปังอย่างรวดเร็วแสดงว่าครูขายทรัพย์สินทุกอย่างมีเงินประมาณ100,000ถูกต้องค่ะนะคะหลังจากทำงานมาหลายปีเนี่ยไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินเก็บพอขายทรัพย์สินรวบรวมเนี่ยมีเงินอยู่สำรองประมาณ100,000ซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันจะอยู่ได้แค่5เดือนเท่านั้นที่เราไปเรียนต่อนั่นคือเงื่อนไขสำคัญที่ครูพกมาด้วยในการมาเรียนต่อที่เยอรมนีนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอครูมาถึงใน2เดือนแรกทาง DAAD นะคะก่อนที่จะเข้าเรียนปริญญาโทจริงๆในเดือนตุลาคมเขาส่งเราไปเรียนภาษาเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยครูสอบผ่านทุกอย่างมาแล้วแต่ในเมื่อเขาให้เรียนนอกเขาจ่ายค่าใช้จ่ายให้เราเรียนเราก็มีความรู้สึกว่ายิ่งเรียนมากก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวเราก็เลยไปเรียนภาษาที่ไลป์ซิกนะคะอยู่อีก2เดือนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดินอยู่ในเมืองเนี่ยก็เริ่มคิดละไปดูร้านนู้นร้านนี้ต่างๆไป ดูลาดเลาว่าเขารับสมัครงานอะไรกันบ้าง เขารับสมัครผู้ช่วยเนาะ Aushilfe เด็กช่วยงานในร้าน มีร้านประมาณไหนคุณสมบัติต้องเป็นอย่างไร ซึ่งอยากจะสมัครงานตั้งแต่อยู่ในไลป์ซิกเลยนะคุณ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตายละ มันอยู่ได้แค่ 5 เดือนอะเราอยากได้งาน เราอยากได้เงินเพิ่มให้เร็วที่สุด เพราะว่าทุนที่ทาง DAAD ให้มาถามว่าพอกินพอใช้ไหม พออย่างพอนะคะ เหลือเก็บนิดหน่อยเนี่ยไปเที่ยวได้ แต่เพียงแต่ว่าทุนที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่พอที่จะให้ครูส่งเสียไปให้ทางบ้านที่ประเทศไทยด้วย เพราะอย่างที่ครูบอกคุณไปเนาะสมัยนั้นเนี่ยถ้าบอกว่า 20,000 เนี่ยมันก็ราวๆ 400-500 ยูโรใช่ไหมคะต่อเดือนที่เราต้องการ extra ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ 2 เดือนอยู่ไลป์ซิกนี่จิตใจร้อนรนมาก เพราะว่าอยากหางานทำมากจนอติก็บอกว่าใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวไปเข้าเมืองที่เดรสเดนเนาะไปเริ่มเรียนก่อนแล้วค่อยไปหางานตรงนั้น เพราะมันจะเป็นที่ที่เธอเนี่ยอยู่ยาวขึ้นนะจะมาหางานอะไรตอนนี้ล่ะ 2 เดือนเนาะใครเขาจะไปรับใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นเราก็ฟุ้งซ่านไงเพราะว่าเราค่อนข้างกดดันกลัวเงินหมดนะคะกลัวไม่มีเงินส่งให้ที่บ้าน พอมาที่เดรสเดนปุ๊บครูก็เริ่มเลยพอจัดการเรื่องมหาวิทยาลัยอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันวันหนึ่งนี่ไปท่องเที่ยวอยู่ในเมืองเนี่ยมากไม่ใช่อะไรไปดูตามร้านรวงต่างๆว่ามีประกาศรับสมัครงานไหมที่ไหนรับประกาศอะไรอย่างไรบ้างถ้าเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะที่ที่หนึ่งที่คุณจะต้องผ่านไปดูบ่อยๆนั่นก็คือตามบอร์ดของมหาวิทยาลัยเนาะที่เขาก็จะมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆหางานขายของซื้อของกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะต้องบอกว่างานแรกที่ครูสมัครนะคะจำไม่ได้แล้วว่าร้านชื่ออะไรลืมชื่อไปแล้วแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าเป็นร้านเสื้อผ้าแต่ไม่ใช่ร้านชื่อดังแบบ H&M หรือ Zara อะไรแบบนี้เป็นร้านที่ย่อมลงมาหน่อยแต่ว่าถ้าพูดชื่อทุกคนจะต้องอ๋อไม่แน่ว่าถ้านึกออกเดี๋ยวอาจจะแปะว่าร้านอะไรอีกทีนึงนะแต่ตอนนี้นึกไม่ออกซึ่งเราก็สมัครไปซึ่งพอเราสมัครไปเนี่ยมัน3อาทิตย์ผ่านไปไม่ได้รับการเรียกกลับมานะคุณเราก็เริ่มใจเสียและคิดว่า คงไม่ได้แล้วล่ะเขาคงไม่เรียกเพราะว่าตอนที่เราเห็นใบประกาศรับสมัครเนี่ยนะคะเขาบอกว่าต้องการเร่งด่วนแต่พอเวลาผ่านไปไม่ติดต่อกลับมาเราก็ต้องเดินหน้าต่อสิ่งที่ครูทำก็คือครูคิดว่าในหลายๆมหาวิทยาลัยมีนะคะแล้วที่ TU เดรสเดนก็มีก็คือไปติดต่อเหมือนสำนักงานดูแลนักศึกษาเนาะที่เขาดูแลกิจกรรมอะไรให้นักศึกษาอะไรแบบนี้แล้วมันมีหน่วยงานหนึ่งของที่ TU เดรสเดนที่ให้เราเหมือนไปลงชื่อแล้วก็แจ้งความจำนงว่าเรากำลังหางานต้องการงานพิเศษอยู่แล้วงานด้านไหนที่เราสนใจหรือเราอยากจะมีความถนัดด้านไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปกรอกประวัติข้อมูลนะคะแล้วถ้าเขามีตำแหน่งงานที่มันดูจะตรงกับโปรไฟล์ของเราหรือน่าสนใจเนี่ยเขาก็จะส่งรายละเอียดมาให้ซึ่งพอครูเนี่ยไปติดต่อแป๊บหนึ่ง งานแรกที่ได้เนาะที่ผ่านมาทางสำนักจัดหางานให้กับนักศึกษาของ TU Dresden น่ะก็คืองานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก Baby Sister นะคะซึ่งก็ไปทำงานซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เงินเยอะมากเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะเรียกเราไปเนี่ยประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งซึ่งจำได้ว่าได้ประมาณชั่วโมงละ10ยูโรตอนนั้นไปครั้งหนึ่งจะได้ประมาณ3ชั่วโมงก็คือประมาณ30ยูโรแต่ว่าเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งมันก็จะได้แค่ประมาณ100กว่ายูโรซึ่งอย่างที่บอกว่าเป้าหมายของครูครูต้องการเดือนละ500เพื่อส่งกลับไปให้ที่บ้านนะคะได้ใช้จ่ายอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่เกี่ยงไงงานอะไรมาเราก็เอาไปก่อนเพราะอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเราได้ทุน750ต่อเดือนอย่างน้อยได้มาอีก100กว่ายูโรต่อเดือนเนี่ยมันก็ยังเพิ่มเข้ามาเนาะดีกว่าไม่เพิ่มเลยพอทำงานพี่เลี้ยงเด็กไปได้สักพักหนึ่งในที่สุดนะคะผ่านไปสักประมาณเดือนกว่าๆร้านเสื้อผ้าที่ครูไปสมัครเป็นพนักงานขายเขาก็โทรติดต่อกลับมาคุณเราก็ดีใจมากแล้วก็แบบอยากให้ไปสัมภาษณ์อยากแบบว่าสนใจอยากให้ไปแบบร่วมงานอะไรแบบนี้แต่ว่าพอไปคุยแล้วเนี่ยนะคะท้ายที่สุดก็ต้องพลาดงานนั้นไปอย่างน่าเสียดายเพราะเขาต้องการคนที่ทำงานได้ชั่วโมงเยอะนะคะก็คือแทบจะเป็น Halbe Stelle งานครึ่งตำแหน่งพอครูเนี่ยติดสถานะนักศึกษาอยู่ไม่สามารถทำงานได้เกินชั่วโมงที่กำหนดก็คือประมาณตอนนั้นรู้สึกว่าจะยังเป็น80ชั่วโมงต่อเดือนอยู่มันก็เลยไม่ได้ตามช่วงเวลาที่เขาเนี่ยต้องการเขาต้องการคนที่ทำงานมากชั่วโมงกว่านั้นก็เลยต้องปฏิเสธกันไปก็ไม่ลงล็อกก็เป็นอันว่าน่าเสียดายทีนี้พอเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาได้สักไม่นานนะคะประมาณ2เดือนเท่านั้นแหละมันก็มีงานใหม่เนี่ยเข้ามาแต่ไอ้งานใหม่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะคะคงเคยได้ยินงานลักษณะนี้อยู่มันเหมือนเป็นเอเจนซี่นะคะที่รับส่งคนเนี่ยไปเสริมงานหน้างานในสถานที่ที่เป็นอาจจะเป็นร้านอาหารโรงแรมที่ต้องการ Service Kräfte ก็คือพวกพนักงานด้านบริการต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าบริษัทที่ครูไปทำงานนะคะก็เป็นเหมือนหน่วยกลางเป็นเอเจนซี่ที่มีเด็กหลายๆคนอยู่ในสังกัดว่าง่ายๆแล้วเขาก็ฝึกให้เราด้วย train ให้เราด้วยแล้วพอเราผ่านการ train เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตัวเขาซึ่งเป็นเอเจนซี่ก็อาจจะได้รับการติดต่อมาจากร้านอาหารหรือโรงแรมใหญ่ๆซึ่งบางทีอย่างเงี้ยค่ะหน่วยงานพวกนั้นเนี่ยเขามีการงานจัดเลี้ยงหรือพนักงานขาดหรือพนักงานเนี่ยไป Urlaub พักร้อนแล้วต้องการพนักงานเพิ่มชั่วคราวเขาก็จะติดต่อเอเจนซี่ครูมาซึ่งเอเจนซี่ตรงนี้ก็จะมาถามเด็กในสังกัดซึ่งพอเราไปเป็นเด็กในสังกัดของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะมาคอยถามเราว่าเสาร์อาทิตย์นี้2คืนมีงานที่โรงแรมนี้โรงแรมนี้เป็นงานประมาณนี้เวลานี้ ใครพร้อมที่จะไปทำงานตรงนี้บ้าง แล้วเราก็จะได้ค่าใช้จ่ายเป็นรายชั่วโมงมา โดยที่ก็จะต้องมีชุดเนาะ เสื้อกั๊กนู่นนี่นั่นก็คือแต่งงาน ไม่ใช่แต่งงาน เอ๊ะ ทุกคนบอกว่าทำไมครูออกไปแต่งงาน แต่งกายแบบพนักงานเลยจริงๆเนี่ยนะคะ อันเนี้ยเป็น job ที่2 หลังจากที่เป็น Baby Sister ซึ่งตอนที่ได้ job เนี้ย ตอนแรกเนี่ยครูชอบมาก เพราะเขาเนี่ยจะอบรมให้เราก่อน ซึ่งครูนะได้ไปเรียนหมดเลยนะคะ ในช่วงเวลาสักประมาณ 5 วัน 5 Termin ที่เขาเรียกเราไปอบรมเนี่ยนะคะ ก็จะมีการสอนทั้งหมดว่าการแต่งกายที่เหมาะสมของการเป็น Service Crafter เนาะ พนักงานบริการต่างๆ แล้วก็สอนไปจนถึงหลักการในการเปิดไวน์ การเรียงช้อนส้อมอะไรแบบนี้ว่าวางอะไรก่อนอะไรหลัง เสิร์ฟทางเข้าทางซ้าย เสิร์ฟอันนี้เข้าทางขวา เวลาเดินตั้งไลน์ในการเสิร์ฟ รวมไปถึงหลัก Drei Teller Technik ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการถือจานยังไงให้ได้3จาน ซึ่งคนเก่งๆเขาได้มากกว่านั้นอีกเนาะ แต่ว่าเท่าที่คุณเห็นใช่ไหมคะ คนเสิร์ฟที่ถือตรงนี้ เอาวางไว้บนแขนแล้วก็ถืออีกมือหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยได้เรียนหมดเลยตรงนั้นครูมองว่ามันเป็นกำไรมาก คือ1เราได้ความรู้ทักษะเพิ่มเติมในการอาจจะเอาไปทำอาชีพเสริม หรือไปประกอบอาชีพในตอนนั้น อีกอย่างหนึ่งสำหรับครูเนี่ยมันคือการเรียนภาษาที่สุดยอดมากเลยคุณ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินใช่ไหมคะ คุณจ่ายเป็นเวลา คุณไปนั่งอบรมกับเขา คุณได้คำศัพท์เพิ่มขึ้นในวงการหรือในสาขาที่ถ้าคุณไม่ไปทำงานนะ คุณอาจจะไม่ได้คำศัพท์เหล่านี้เลย หรือไม่ได้เรียนรู้ภาษาเหล่านี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสร็จจากการอบรมนะคะ ครูก็รับงานนี้ แต่ว่างานนี้ก็ทำอยู่ได้ไม่นาน ต้องยอมรับความจริงว่าพอไปทำจริงๆแล้วมีความทุกข์ เนื่องจากครูเองในยุคนั้นเนี่ยยิ่งกว่าตอนนี้มาก คือไม่ sportlich เลย ไม่คล่องตัวไม่ทะมัดทะแมง ไม่มีทักษะด้านกีฬา แล้วพอเสิร์ฟหลายคนคงเคยมีประสบการณ์หรือเห็นการเสิร์ฟมาบ้าง อย่างเสิร์ฟถาดเครื่องดื่มอย่างเงี้ย เขาต้องใช้นิ้วนะ ไม่ใช่แบนๆแล้วเอาถาดวาง เขาต้องใช้นิ้ว balance เพื่อให้แบบว่าถือมาได้ทีละเยอะๆต้องแข็งแรง และเวลาเสิร์ฟเนี่ย การที่คุณใช้นิ้วในการ balance ไว้เนี่ย นิ้วคุณก็จะช่วย เพราะว่าพอคุณยกแก้วนี้ออกเนี่ย balance ของน้ำหนักของถาดที่คุณเสิร์ฟ อะไรแบบนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนไป ซึ่งครูอะทำตกแตกเกิดความเสียหายเนี่ยบ่อยครั้งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำงานนี้ไปได้สักพักหนึ่งเกิดปัญหาในจิตใจ คือรายได้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเราขยันรับงานเนี่ย โอ้โห เขาโทรตามตลอด มีงานให้ทำทุกเสาร์อาทิตย์ หรือว่าตอนช่วงค่ำๆเย็นๆวันธรรมดาอะไรแบบนี้ มันก็จะมีงานตลอด ซึ่งของครูเนี่ย ครูจะชอบมากเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในห้องที่เป็น Frühstücksraum นะคะ ห้องรับประทานอาหารเช้าตามโรงแรมอะไรแบบนี้ เพราะว่าเวลาเข้าไปทำตอนเป็นอาหารเช้ามันก็จะไม่ค่อยยุ่งยากมากนัก เพราะส่วนใหญ่ตามโรงแรมก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ เราก็แค่ไปเติมของเติมอาหาร หรือว่าเก็บถ้วยชามอะไรแบบนี้มันจะไม่เหมือนไปทำในช่วงเย็นที่เป็นงานเลี้ยงการ่า ซึ่งมันก็จะมีการเสิร์ฟที่ค่อนข้างแบบว่าต้องมีพิธีกรรมพิธีการที่ซับซ้อน ซึ่งเราก็ตื่นกลัวไงตอนนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้จักกับวิถีหรือลักษณะการกินการอยู่หรืออาหารหรืออะไรยังจำได้ว่าตลกมากเลยว่าครั้งหนึ่งเคยไปช่วยในโรงแรมแล้วก็ต้องเสิร์ฟมื้อเย็นนะคะ ซึ่งเขาเสิร์ฟเป็นคอร์สว่าอ่ะ Vorspeise เนาะ Hors d'oeuvre คืออะไร Hauptgericht Main course วันนี้มีอะไร แล้วผู้เสิร์ฟอย่างเราเวลาไปเสิร์ฟดินเนอร์นะคะ Abendessen แบบเนี้ยเราต้องเหมือนกับ annonciert ต้องขานด้วยว่านี่ค่ะ ต่อไปนี้เมนูนี้คืออะไร ซึ่งครูไปงานแรกๆก็แบบวันแรกก็โดนซะแล้วแบบนี้เลยนะคุณ เพราะว่าแบบอะไรอะ มอสซาเรลล่า mit Tomaten อะไร Soße เพสโตอะไรแบบโอ้โหปาตายแล้ว ชื่อยาวมาก แต่เป็นอันว่าวันนั้นนี่คือกว่าจะเสิร์ฟจบวันเพราะคล่องเลย เพราะว่าต้อง wiederholt sich อยู่แบบเนี้ยพูดทวนไปทวนมา แต่คือมันก็เครียดจริงๆ หรือลูกค้าค่ะ สั่งเบียร์ ซึ่งเบียร์มันก็มีมากมายหลายชนิดแล้วหนึ่งครูเพิ่งไปอยู่เยอรมันตอนนั้นไปอยู่จริงๆจังๆ ได้เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 ใช่ไหมคะ 2 ปกติตัวเองก็ไม่กินเบียร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความแบบว่าสมาธิขั้นสุดยอดมากที่จะฟังลูกค้าสั่งว่าเขาสั่งเบียร์อะไร เขาสั่งเครื่องดื่มอะไร เครื่องดื่มบางอย่างตายแล้วชื่อนี้เราไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสร้างความกดดันให้ครูไม่ใช่น้อย อย่ากระนั้นเลย เมื่อเรารู้สึกกดดันแบบนั้นแล้ว แล้วค่าชั่วโมงก็ได้น้อยคุณ พอเราอยู่กับเอเจนซี่ เอเจนซี่ก็จะเอาเปรียบเรานิดหน่อยเหมือนกับชั่วโมงหนึ่งไปเสิร์ฟจะได้ประมาณ 7.5 หรือ 8 แต่อันนี้คือ rate เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆแล้วปกติถ้าเป็นงานเสิร์ฟเนี่ยทิปหรือ Trinkgeld เราก็ควรจะได้ด้วย แต่พอเราเป็นคนของเอเจนซี่ที่เข้าไปเป็นเหมือนพนักงานเสริมชั่วคราวในสถานที่นั้นๆนะคะเราก็จะไม่มีส่วนในการได้ Trinkgeld อะไรแบบนี้ ซึ่งครูก็มองว่าบางทีเนี่ยเราต้องไปทำงานดึกๆดื่นๆเนาะ ไปเมืองใกล้ๆกว่าจะนั่งรถไฟกลับมามันก็ค่อนข้างมีความลำบากพอสมควร หลายทีเนี่ยคือรู้สึกลำบากมาก ครูเคยเล่าไปในไลฟ์ชีวิตมันดราม่ามากเคยไปเสิร์ฟนะคะ ถูกส่งไปเสิร์ฟในเต็นท์แสดงเหมือนกับช่วงส่งท้ายปีที่เป็นช่วงคริสต์มาส คนก็จะไปดูโชว์ที่เป็นทั้งละครสัตว์เป็นโชว์ ยังจำได้เลยว่ามันคือซาราซานีหรืออะไรนะคะ เป็นคณะที่มาทุกปีเลยในที่เดรสเดนนะคะ ตั๋วก็แพงบัตรก็แพงเป็น100ยูโรเลย แล้วเราไปเสิร์ฟเนี่ย เสิร์ฟจนถึงกว่าจะเสร็จโชว์ เสร็จการแสดงก็ต้องมี 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังกลับบ้านไม่ได้ ต้องล้างจานเช็ดจานเช็ดช้อน ซึ่งบางทีเนี่ยกว่าจะเสร็จเลิกงานคือตีสาม ตีสามครึ่ง บางวันเกือบตีสี่ แล้วในช่วงหน้าหนาวอะค่ะคุณ ที่เป็นก่อนคริสต์มาสหิมะตกเยอะๆในยุคนั้น แล้วเราก็ต้องเดินกลับบ้าน รถแทรมสายที่ผ่านตรงนั้นก็ไม่วิ่งแล้ว ต้องเดินเป็นแบบเกือบกิโลเพื่อไปขึ้นรถแทรมอีกสายนึง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราต้องลำบากขนาดนี้นะคะ เรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเราก็ต้องเหนื่อยมากๆอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นในหัวใจทำให้เราเกิดแบบว่า เครียดบางครั้งว่ามันใช่งานที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า แต่อันนี้เป็นเคล็ดลับซึ่งครูเชื่อว่าหลายคนนะคะ ผ่านจุดตรงนี้มาแล้ว เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างในวันที่เราเหนื่อยที่สุดหรือท้อที่สุด เวลาเราคิดย้อนกลับไปว่าทำไมเราต้องเหนื่อย ทำไมเราต้องทำ ถ้าเรามีจุดหมายที่แน่นอน หรือถ้าเรามีคนที่สำคัญที่เรารู้ว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อเขา เราจะมีพลังมากเลยนะคะ หลายครั้งเนี่ย เอาจริงๆคือเคยเดินแล้วแบบน้ำตาไหลด้วยว่าเราเหนื่อยมากเลย เรากลัว เราเดินตรงเนี้ย เรากลัวมากเลย เราเดินคนเดียวตีสามตีสี่ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ อาติก็ไม่อยู่ เพราะว่าอาติก็อยู่เบอร์ลิน ต้องเรียน ต้องทำงานอยู่ที่เบอร์ลิน ซึ่งครูก็ต้องอยู่ที่เดรสเดน ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงจุดนั้นจริงๆแล้วเราก็กลับมาที่จุดเดิมว่าเราอยู่กับเงื่อนไขที่ว่าเราต้องการดูแลที่บ้านเรา เราต้องการมาเรียนต่อ แต่เราก็อยากจะดูแลคนที่อยู่ข้างหลังเราด้วย ตรงนี้มันเกิดแรงฮึด แล้วมันก็ทำให้เราสู้ต่อไป แต่ว่า โชคของครูดาวดีเสมอนะคะ พอเราเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยเราไม่ไหวละ งานนี้มันหนัก มันไม่ใช่งานที่เราถนัดเนาะ เราเสิร์ฟ เราอะไร เราทำไม่ค่อยได้ดีอะ เรารู้สึกไม่คล่องตัว เราเงอะเงอะงะงะจังเลย เราก็เลยเริ่มหางานใหม่ที่มันเป็นทางของเรามากขึ้น นั่นก็คืองานในเรื่องสวยๆงามๆ คราวนี้ครูกลับไปสมัครร้านขายเสื้อผ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้จนได้นะคะ เป็นร้าน Esprit ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ไปเป็นแม่ค้านะคะ ขายเสื้อผ้า Esprit อยู่ระยะหนึ่งประมาณครึ่งปีได้ 6-7 เดือนนะคะ โดยประมาณ ซึ่งตอนนั้นมีความสุขมากบอกเลยว่าถึงแม้ว่าตอนช่วงเริ่มต้นมันจะยากอีกแล้ว เพราะว่ามันเข้าไปทำงานในวงการใหม่ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าคำศัพท์อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะมาใหม่ แล้วอย่างร้าน Esprit เองที่ครูกลัวมากในช่วงแรกๆนะคะ ก็คือต้องเป็นแคชเชียร์ แล้วบางทีมันต้องแบบระวังหลายอย่างนู่นนี่นั่นถึงแม้ว่ามันจะเป็นความใฝ่ฝันนะ ว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นแบบว่าอยู่ร้านขายเสื้อผ้าเป็นแคชเชียร์แกะไอ้ Sicherheitssignal เนาะ ไอ้สัญญาณกันขโมยที่ติดไว้ รู้สึกสนุกกับตรงนั้น แต่เราก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกๆนะคะ มันก็มีหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้และระมัดระวัง แล้วก็เวลาอยู่แคชเชียร์เนาะ สำหรับครูอยู่ที่ Kasse เนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเวลาคนเอาของมาคืน เพราะว่ามันก็จะแบบต้องทำ Rückgabe ต้องมีการแบบว่าเขียนโน้ตทำอะไรพิเศษหรืออีกอย่างหนึ่งที่ครูรู้สึกยากอย่าง Esprit อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีบริการให้แบบว่าแก้ขนาดแก้ไซส์เนาะส่งเสื้อผ้าซ่อม ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องมีเหมือนใบรับออเดอร์ว่าเขาต้องการจะซ่อมอะไรตรงไหนบริเวณไหน ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องเขียนให้ชัดเจนแล้วก็ตรงจุดใช่ไหมคะ เพื่อให้ช่างที่รับงานไปอีกทีเนี่ยสามารถรู้ว่างานชิ้นนี้เขาต้องแก้ตรงไหน เขาต้องซ่อมตรงไหน หรือเขาต้องทำอะไร ซึ่งสำหรับครูนะเบื้องต้นเนี่ยศัพท์ต่างๆเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยมันก็แบบว่าใหม่หมดคำศัพท์เหล่านี้ในหนังสือเรียนในตำราเรียนไม่เห็นเคยมีตอนที่เราเรียนหรือตอนที่เราเป็นครูสอนก็ไม่เห็นมีคำศัพท์พวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยต้องขับตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งในความเหนื่อยยากในความตื่นเต้นหรือในความแบบว่าช่วงแรกที่มีความกดดันนะคะพอเราผ่านมันมาได้ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับเต็มๆก็คือเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่อีกแล้วแต่หลายคนบอกว่าฟังดูเหมือนจะ happy ending แต่ก็ไม่ happy ending คุณเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นคือเงินเดือนแทบไม่เหลือเพราะว่าเขาสามารถให้พนักงานเนี่ยนะคะซื้อเสื้อผ้าได้ในราคาประหยัดในราคาที่ลดแล้วลดอีกและเอาเสื้อผ้ากลับไปได้ก่อนเนาะเอาไปใส่แล้วเขาก็จะหักจากเงินเดือนของเราซึ่งบางทีเนี่ยพอเราไม่ได้จ่ายเงินออกไปสดๆเนาะเราอุ๊ยตัวนี้สวยจังเอากลับบ้านอุ๊ยตัวน่ารักอุ๊ยถูกด้วยเอากลับบ้านพอไปไปมาๆอุ๊ยตายละสิ้นเดือนเงินเข้ามาจริงๆต้องได้450นี่ทำไมเหลือ180ล่ะ <laughs> เงินหายไปไหนตรงนี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่งานที่ตอบโจทย์ในการหาเงินเป็นกอบเป็นกำมากนักเพราะว่าเราก็อาจจะเพลิดเพลินนะคะกับการใช้จ่ายแล้วก็ซื้อเสื้อผ้ากลับบ้านมามากไปหน่อยนะคะแล้วหลังจากนั้นประจวบเหมาะกับ professor ของครูเนี่ยก็หานักศึกษาที่จะไปช่วยงานนะคะเป็นผู้ช่วยคราวนี้คุณจะเห็นว่าพอผ่านมาหลายงานภาษาเราก็เริ่มอยู่ตัวความรู้ต่างๆในเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็เริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ professor เนี่ยประกาศหาต้องการผู้ช่วยเราก็มีความมั่นใจแล้วก็ไปสมัครจนได้ทำงานเป็นผู้ช่วย professor เนาะหลังจากนั้นก็เรียนจบย้ายเมืองมาอยู่ที่เบอร์ลินต่อมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทั้งหมดที่ครูเล่ามาเนี่ยก็อยากจะเป็นการแชร์ประสบการณ์อีกเช่นกันเนาะใน EP แรกๆมาจนถึง EP ที่3ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของเรา2คนอยู่นะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะยังไม่เบื่อไปซะก่อนแต่ว่าเราเนี่ยนั่งคุยกันเนาะครูกับอติเนี่ยนั่งคุยกันแล้วเนี่ยเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้แหละประสบการณ์เหล่านี้แหละที่มันอาจจะไม่ได้ตายตัวอยู่ในโบรชัวร์หรือแผ่นพับที่คุณจะสามารถหาข้อมูลหรืออ่านได้โดยทั่วไปข้อมูลตรงนี้ที่มันอาจจะแทรกอยู่หรือข้อมูลตรงนี้ที่มันมาจากประสบการณ์ของเราจริงๆมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นประโยชน์ที่ทำให้คุณเนี่ยเอาไปปรับใช้หรือเอาไปคิดต่อยอดหรือเอาไปเลือกในส่วนที่คุณคิดว่าเราเจอสถานการณ์เดียวกันเราจะสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นใน EP นี้ที่เล่ามาทั้งหมดอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า งานแรกต้องมาเสมอ งานแรกหรือความผิดพลาดแรกต้องมีเสมอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่และไม่ใช่เรื่องที่จะต้องทำให้เราสะเทือนใจหรือเสียขวัญกำลังใจอะไรเลย เพราะนั่นทุกๆก้าวแม้จะก้าวถูกบ้างผิดบ้าง แต่มันคือการฝึกตัวเองเป็นอย่างยิ่งสำหรับครูแล้วการที่ตัดสินใจรับทุนและมาเรียนต่อที่เยอรมนีเป็นการก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ก้าวออกจากการที่เรามีบ้านแล้ว มีรถแล้วถึงยังจะมีภาระอยู่แต่เราก็รู้สึกมีความมั่นคงก้าวออกมาเสี่ยงว่าเราจะหาเงินดูแลส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวเราได้อย่างไร แต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าตอนนั้นที่ครูตัดสินใจ มันแทบไม่มีความลังเลเลยความกลัวมีนิดหน่อยแต่ความลังเลไม่มี เพราะว่ามันคือเสียงเรียกจากหัวใจ ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนนิยายน้ำเน่าแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าความต้องการเบื้องลึกหรือความฝันของครูที่มีมาโดยตลอดนะคะ ก็คืออยากจะลองมาเรียนต่อที่เยอรมนี อยากจะมาใช้ชีวิตที่เยอรมนีเองบ้างสักครั้งหนึ่ง จะ2ปี3ปีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอยากมาจริงๆ จนบางครั้งเนี่ยเราลืมความฝันเหล่านั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นพอโอกาสมาถึงจึงไม่มีคำว่าลังเล ถึงแม้ว่าจะมีความกลัว แต่ครูก็พร้อมที่จะก้าวออกมา อยากให้ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนด้วยเหมือนกัน ทุกคนกลัวหมด แต่ครูเชื่อว่าเราจะผ่านความกลัวนั้นไปได้ ถ้าเราลงมือทำเราก้าวต่อไป มันจะมีหนทางเสมอ ตรงนี้ครูขอย้ำ เพราะฉะนั้นใครที่มีความฝันอยู่ ใครที่อยากลองทำอะไรใหม่ๆดู อย่าอยู่เฉย ลองหาข้อมูล ลองลุกขึ้นไปทำ ลองดูก่อน ผิดถูกไม่ว่ากัน ขอให้เราเนี่ยได้ลองดูสักครั้งหนึ่ง นั่นจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกคน วันนี้ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย EP ที่ 3 ในเรื่องราวประสบการณ์ที่มันอาจจะดูเหมือนดราม่าแต่มันนำมาซึ่งความสุขและประสบการณ์ที่ดีในท้ายที่สุดวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้ว EP หน้าเรามาคุยกันต่อวันนี้สวัสดีค่ะ